คุณกำลังรับฟังรายการ Shine A Light Podcast แสงส่องวรรณกรรม โดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย นำเสนอทุกวันจันทร์พุธศุกร์ทางช่อง YouTube Thai Writers ดำเนินรายการโดยชัยจักรทวยุทธานนท์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ พบกับรายการ Shine A Light Podcast แสงส่องวรรณกรรมโดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ คุณผู้ฟังครับหลายท่านคงเคยได้ยินชื่อหนังสือลูกเคลื่อนโลกของสิริวตีนะครับ ซึ่งหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็ได้เข้าไประดับลึกๆด้วยนะ ในรอบลึกๆของ Seven Book Award นะครับวันนี้อยู่ในสายกับเราครับ นักเขียนหรือกวีที่เป็นผู้สร้างสรรค์งานเล่มนี้ออกมา ซึ่งพิมพ์ออกมาถึง สาม ครั้งแล้วนะครับ นั่นก็คือคุณสิริวตีครับ หรืออาจารย์ณฤทัยพลอยหิรัญนะครับ ตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นว่าที่ด็อกเตอร์ด้วยนะ เพราะว่าคุณณฤทัยเนี่ยกำลังศึกษาระดับปริญญาเอกอยู่ เชื่อว่าจะเป็นกำลังสำคัญอีกคนหนึ่งของวงการวิชาการรวมถึงวงการกวีนิพนธ์ของบ้านเรานะครับ ต้อนรับคุณณฤทัยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ สวัสดีค่ะ
ครับ ครับผมสวัสดีครับ ก็ขอเรียกอาจารย์กุลกันแล้วกันนะครับ เพราะว่าหลายคนก็จะรู้จักในชื่อของน้องกุล อาจารย์เป็นยังไงบ้างช่วงนี้สุขภาพร่างกาย เล่าให้เราฟังหน่อย
ก็ตอนนี้คุณนะคะ ก็ตอนนี้อยู่ hospital ค่ะใกล้ออกจากใกล้ออกจาก
ครับ
hospital แล้วค่ะ
ครับ
ก็สุขภาพร่างกายตอนนี้ก็อยากจะบอกว่าคุณติดโควิด แล้วก็ใกล้จะหายแล้ว ถึงแม้ว่าคุณจะได้รับวัคซีนสองเข็มแล้วเนาะ
ครับ
ก็ยังมีโอกาสในการในการติดเชื้อได้
อืม
ทีเนี้ยได้เข้ารับอ่า
ครับ
hospital หลังจากที่ทำ home isolation ที่บ้านเราไม่ได้ไม่ได้การติดต่อจากสปสชเลย
ครับ
อาจจะเนื่องมาจากอาจจะเนื่องมาจากคนเยอะมากๆจริงๆเราก็เราไม่อยากจะพูดว่าเป็นความล้มเหลวของของรัฐบาลเนาะแต่ก็เราก็จะพยายามจะเข้าใจคิดในในแง่ดีว่าเราพยายามจะเข้าใจว่า
<laughs> ครับ ครับครับ ไม่เป็นไรครับพูดได้ครับเออ จริงจริง
อืม การบริหารงานที่ที่เป็นแบบนี้มันก็จะแบบว่าทำให้ส่งผลให้ประชาชนของเราเนี่ย อาจจะสูญเสียสูญเสียคนในครอบครัวได้หรือว่าคนที่
ใช่ ใช่
ที่เพิ่งเป็นใหม่ๆอาจจะแบบมีความกังวลมีความซึมเศร้าหรืออาจจะเกิดการฆ่าตัวตายอย่างที่ในข่าวเขาออกก็ได้เพราะว่า
อืม อืมอืม
ในช่วงแรกๆที่คุณที่คุณรู้ว่าติดโควิดแม้แม้ว่ากระทั่งได้รับวัคซีนถึงสองเข็มแล้วคุณก็จิตตกแล้วก็มีอาการที่แบบซึมเศร้าไปช่วงนึงแล้วก็นอนไม่หลับเลยค่ะอาจารย์
จริง คิดมากนะกังวลใช่ใช่ใช่ ก็ฝากท่านผู้ฟังนะครับว่าถึงฉีดวัคซีนสองเข็มแล้วก็อย่าเพิ่งชะล่าใจนะครับ เพราะเราก็ไม่รู้แหละว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นนะครับ แต่ยังไงก็ตามถ้ารู้ตัวไวตรวจพบไวก็สามารถที่จะจัดการ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้รวมถึงเข้าสู่กระบวนการกักตัวกระบวนการรักษาได้นะ ตรงนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้อาจารย์นะครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับผมอ่ะคราวนี้เราก็มาพูดถึงสิ่งที่เกริ่นไปเมื่อตอนจะเข้ารายการนะครับ นั่นก็คือหนังสือ กวีนิพนธ์เรื่องลูกเคลื่อนโลก เป็นยังไงครับอาจารย์ ที่มาที่ไปของหนังสือเล่มนี้เป็นยังไงบ้างครับ
เบื้องต้นก็อยากจะบอกอาจารย์ไว้ก่อนเลยว่าหนังสือเล่มนี้ในส่วนของบทกวีลูกเคลื่อนโลกอะค่ะ
ครับ
กุลอะได้เขียนต่างกรรมต่างวาระนะคะ
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็ได้มีโอกาสนำมารวมเล่มเป็นทีมหลังจากที่ได้เข้าค่ายอบรมบ่มเพาะนักเขียนรุ่นที่ห้านะคะ
ครับ
ของสสร
ครับ
นะคะ แล้วก็ใน ใน ในรุ่นที่ห้าเนี่ยได้มีโอกาสอบรมกับพี่โยเรวัต
ครับ
พันธิพัฒน์ค่ะที่เป็นกวีซีไรต์ศิลปินศิลปาธร
ครับ ใช่ ครับผม
ซึ่งในตอนนั้นค่ะพี่โยตั้งคำถามว่าหากเราอ่ะจะทำกวีนิพนธ์ของเราสักเล่มหนึ่งเราจะเขียนเกี่ยวกับอะไร คุณก็มีไอเดียว่า อืม คุณอยากจะทำเกี่ยวกับเราโลกแล้วก็ลูก
ครับ
แล้วพอได้ทำเป็นธีมเนี่ย ก็มันก็มีเป้าหมายชัดเจนว่า
อืม
เล่มเนี้ยเราจะทำเกี่ยวกับลูกที่จะขับเคลื่อนโลกต่อไปอ่ะทีเนี้ยในหนังสือกวีนิพนธ์ของคุณก็เลยจะแบ่งออกเป็นสามภาค
ครับ ครับผม
ภาคแรกเนี่ยจะเกี่ยวกับเรื่องเราค่ะ
ครับ
เราในที่นี้เป็นการนำเสนอตัวตนของกวีคือตัวคุณเอง
อืม อืม
แนะนำว่าตัวเราเนี่ยเป็นใคร
ครับ
แม้จะแม้มันจะดูว่าเป็นเรื่องส่วนตัวแต่เราในที่เนี้ยจะเป็นตัวแทนของเรา เรา เราและเราผลงานหลายๆชิ้นก็จะพูดแทนผ่านเราผ่านประสบการณ์ของเราก็เป็นประสบการณ์ร่วมของคนอื่นในเวลาเดียวกันค่ะอาจารย์
ครับอืม
ส่วนภาคที่สองโลก ภาคนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับสังคมร่วมสมัยค่ะ
ครับ
เราในฐานะผู้สังเกตการณ์เนี่ยก็นำ นำเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยมาสร้างแรงบันดาลใจแสดงทัศนะต่อ ต่อมันอีกทีนึง เป็นการเขียนเหมือนเป็นการเขียนบันทึกทางประวัติศาสตร์ร่วมสมัย
ครับ ครับ
โดยเฉพาะเป็นเรื่องราวของคนเล็กๆในสังคมค่ะ ภาคที่สามนะคะ ภาคที่สามก็จะเกี่ยวกับเรื่องของลูกค่ะ
ครับ
คุณก็จะเขียนเรื่องนี้ในฐานะของผู้หญิง ผู้หญิงที่เป็นแม่คนหนึ่งเขียนในนามความเป็นแม่ แม่ของลูกนะคะลูกที่คุณเขียน
ครับ
ทีแรกคุณก็เขียนเกี่ยวกับลูกของเราก่อนลูกของคุณ แล้วก็ลูกของคนอื่นคือลูกของเขา
ครับ
ลูกของเขาก็คือลูกของโลก
ครับ
ทีเนี้ยลูกในมุมมองหนึ่งก็คืออนาคต
ครับ
คือความหวังของสังคม ที่เราจะต้องฝากความหวังไว้กับเขาในการขับเคลื่อนโลก โลกที่อยู่ในมือของเขานะคะใน
ใช่ ใช่
ในยุคต่อไปเขาต้องขับเคลื่อนโลกด้วยพลังแล้วก็ตัวของเขาเอง ทีนี้ค่ะ ลูกในวันนี้มันก็จะหมุนวน
ครับ
มันก็จะหมุนวนมาเป็นเรา มาเป็นคำว่าเราในภาคแรก
ครับ
ในวันข้างหน้าของเขา คือลูกก็จะหมุนออกเป็นเราในวันข้างหน้า
ผมครับผม ใช่ๆ
และเราก็คือตัวเขาในวันข้างหน้า
ๆ ๆ
ก็ต้องฝากความหวังให้กับลูกในรุ่นต่อไป ก็มันจะเป็นวงจรไม่รู้จบ เพื่อสักวันหนึ่งอ่ะ คือเราก็จะถึงความหวังแล้วก็ความฝันอย่างแท้จริง ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ แต่เราก็ยังจะฝากยังรุ่นต่อรุ่น
อืม
แล้วก็รุ่นต่อรุ่นต่อไปเรื่อยๆค่ะ
ครับผม
ใช่ค่ะ
แล้ว กว่าจะออกมาเป็น เอ่อ ลูกเคลื่อนโลกที่ เอ่อ หลาย ๆ คนก็น่าจะได้ผ่านตากันมาบ้างแล้วเนี่ย จันมีเกร็ดหรือว่ามีมุมอะไรที่อยากจะเล่าเรื่องนี้บ้างไหม
โอกาสในการสร้างสรรค์ผลงานค่ะอาจารย์ จริงๆแล้วก็หน่วยงานหลายๆหน่วยงานที่มีโอกาสที่เปิดการอบรมหลายๆหลายๆงานที่คุณได้เข้าไปอบรมคุณก็ได้มีโอกาสในการเจอศิลปินหลายๆท่าน
ครับ
ซึ่งศิลปินแต่ละท่านไม่ว่าจะเป็นอาจารย์สถาพรศรีสัจจัง
อืม
อาจารย์ภูวรินทร์ขาวงามอาจารย์ศักดิ์สิริมีสมสืบ
ครับ
อาจารย์ชมัยพรบางคมบางหรืออาจารย์หลายๆท่านที่คุณยังไม่ได้กล่าวถึงก็ล้วนแล้วแต่ก็เป็นอาจารย์ของคุณที่ที่ให้การอบรมคุณมาบ่มเพาะ
ครับ ครับ ครับ
อาจารย์เรวัตพันธ์พิพัฒน์ก็บ่มเพาะมาเรื่อยๆ ดังนั้นก็คือสิ่งที่เป็นมุมมองก็คือโอกาสในการในการที่เราอ่ะมีส่วนร่วมในการไปฟังบรรยายในการได้รับคำแนะนำเล่มนี้จะมีไม่ได้เลยก็คือคุณได้รับโอกาสดีๆจากอาจารย์สถาพรศรีสัจจังที่ท่านเขียนคำนิยมให้เพราะว่า
ครับ อืม
ได้เคยไปอบรมค่ายลายลักษณ์วรรณศิลป์กับศิลปินแห่งชาตินะคะอาจารย์ท่านก็เคยรับปากว่าเออถ้าออกบทกวีนะ
ครับ ครับ
ก็จะเขียนคำนิยมให้หนูก็เลยคุณก็เลยบอกอาจารย์หนูจะออกแล้วนะอาจารย์อย่าลืมสัญญา
อา อาเออ ใช่
ค่ะแล้วก็เล่มนี้เล่มนี้ก็ได้อาจารย์ไพฑูรย์ธัญญาค่ะอาจารย์ธัญญาสังขพันธานนท์เป็นบรรณาธิการให้เนื่องจากว่าได้รับคำแนะนำจากครูเจนสองสมพันธ์นะคะในการที่ตอนนั้นนะคุณได้ไปเรียนทำต้นฉบับกับท่านท่านก็เลยแบบเดี๋ยวหาบก.ให้อาจารย์ท่านก็เลยแนะนำแล้วก็ได้รับความกรุณาจากอาจารย์ธัญญาค่ะ
ครับผมครับผม ครับ ครับ อืม ครับผม การทำงานกับ บก. เนี่ยมีความสำคัญไหม?
การทำงานกับบก.บก.หรือบรรณาธิการนี่มีความสำคัญมากเลยอันนี้คุณขอเล่าจากประสบการณ์ตรงเลยในการทำหนังสือเล่มนึงที่คุณไม่เคยมีความรู้เพราะว่าเวลาคุณทำอะไรเนี่ยคุณชอบลองผิดและลองถูกด้วยตัวคุณเองก่อนคุณอ่ะจะเป็นคนที่ค่อนข้างดื้อ
ครับ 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 ครับ
ใครจะพูดอะไรจะไม่ค่อยฟังจะชอบแบบฉันจะลองทำของฉันดูก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
ทีเนี้ยคุณคุณก็ทำเล่มเนี้ยลูกเคลื่อนโลก
ครับ
พิมพ์ครั้งที่หนึ่งเพื่อไปประกวด Seven Book Award
ครับ
ปีที่แล้วนะคะเพื่อไปส่ง
ครับ
Seven Book Award ปีหกสามคุณก็พิมพ์เลยในช่วงวันเกิดคุณไม่มีบก.คุณก็ใส่เข้าไปสิ่งที่คุณชอบอะไรที่คิดว่าอืมมันเพราะเราชอบเราก็อืมก็เราโลกโลกนี่แหละทีนี้ค่ะ
ครับ อา ครับ อืม ใช่
ด้วยความที่เราเนี่ยไม่ได้มีความเจนจัดในเรื่องการสรรบทกวีเราไม่รู้ว่าตัวบทของเราอ่ะมันมีน้ำหนักมากหรือน้อยซึ่งมันเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็ความกับคำในแต่ละแต่ละบทเนี่ย
อืม ครับ อืม อืม ครับ
ก็ก็เป็นส่วนประกอบที่สำคัญในในบทกวีแต่ละเล่มคุณก็ทำอย่างที่ฉันใจฉันอยากทำเลยค่ะก็เอาอันนี้ไปใส่เรื่องนี้ก็เอา
อ๋อ อา
ทีนี้เราก็ไม่ได้เช็คด้วยว่าว่าสิ่งที่เราทำไปคือเล่มนี้มันจะเป็นฉันทลักษณ์ใช่ไหมคะก็มีข้อผิดพลาดเล็กๆด้วยเช็คไม่ละเอียดพอเช็คไม่ละเอียดมันจะมีหนึ่งคำที่ไม่รับสัมผัสกัน
ใช่ครับ อืม อาครับผม
ทีนี้ ทำให้ทำให้แบบเล่มนี้แทนที่แบบเออมันน่าจะได้รางวัลนะ
ครับ
มันอาจจะเป็นข้อบกพร่องแล้วก็ข้อบกพร่องอันใหญ่ที่สุดเลยคือคุณไม่มีบรรณาธิการซึ่งคุณไม่มีความรู้พอเราได้ไปเรียนต้นฉบับที่สำนักพิมพ์นาครใช่ไหมคะก็ได้ความรู้แล้วก็พอผลงานชิ้นเนี้ยอย่างที่แบบอ่าพี่สาวน้องน้องสาวของครูเจนครูเจนส่งสัมพันธ์แล้วก็ครูเจนเนี่ยได้ได้แนะนำให้อาจารย์ธัญญาเนี่ยมาเป็นผู้ดูแลเป็นบรรณาธิการให้ก็เลยรู้ว่าอ๋อบทบางบทเนี่ยมันอ่อนมันมันอ่อนเกินไป
ครับ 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 อืม อืม
มันไม่ควรจะอยู่ในนี้แต่บทที่ควรจะอยู่ก็ไม่เอาเอามาใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ก็บรรณาธิการก็ถามหาว่ามี
<chuckles> เออ ๆๆ ๆนะ ครับ
มันมีบทอื่นอีกไหม
ครับผม
ทำไมไม่เอาอันนี้มาใส่อันเนี้ยเขียนดีอันเนี้ยเขียนมีพลังเอาอันที่มีน้ำหนักหน่อยเอาออกเอาคิดว่าอันที่มีน้ำหนักมาก
ครับ ครับ
อ่าแล้วดูดีมีพลังก็เอาเข้ามาใส่เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ก็คือเป็นเป็นสิ่งที่สำคัญเลยที่ควรจะมีบรรณาธิการ
ใช่
ทำให้เรารู้จุดอ่อนจุดแข็งของเราแล้วก็รู้ว่าความเป็นเอกภาพของหนังสือควรจะเป็นอย่างไร
อืม ใช่ ๆ เพราะเล่มแรกนี่เรา เราพิมพ์เองแบบ Self Publish ใช่ไหมครับอาจารย์พิมพ์
สิบห้าเล่มค่ะ
อ๋อ สิ เพื่อส่งโดยเฉพาะเลยใช่ไหมครับเออ
ใช่ ใช่ค่ะแต่ก็ดีใจที่แบบว่าได้เข้า shortlist
ๆ ใช่
เอ่อ shortlist Seven Book Award ปีหกสามแต่ก็แต่ก็เสียใจที่แบบถ้าตอนนั้นมันน่าจะทำได้ดีกว่านี้ถ้าเรามีความรู้มากหน่อย
ครับ อือฮึ คือการ
มันมันน่าจะดีกว่านี้ค่ะ
คุณผู้ฟังอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่านอกจากงานกวีนิพนธ์ที่ส่งประกวดในรายการ Seven Book Award แล้ว อาจารย์กุลนฤทัยเนี่ยนะครับ เคยได้รางวัลชมเชยของการประกวดวรรณกรรมผ่านแว่นฟ้าด้วยนะครับ อาจารย์พูดถึงงานชิ้นนั้นหน่อยครับ
งานชิ้นนี้จริงๆแล้วได้แรงบันดาลใจผลงานทุกงานในเล่มค่ะได้มาจากแรงบันดาลใจแรงบันดาลใจของของกุลก็คือในช่วงนั้นน่ะคือคุณกุลก็มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องดนตรีไทยเพราะว่าก็ในสมัยปริญญาตรีก็ศึกษาเกี่ยวกับดนตรีไทยมาด้วยนะคะแล้วก็ในช่วงนั้นก็ไปช่วยรุ่นพี่
ครับ ครับครับ อืม
เขามีงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนนะคะก็ได้ไปช่วยรุ่นพี่เนี่ยปรับวงก็เป็นเหมือนเป็นวิทยากรไปปรับวงให้เขาเป็นอาสาเป็นอาสาแล้วกันเนาะ
ครับ อืม ครับครับ อืม
ก็คือไปอยู่กับเด็กๆค่ะ
ครับ ครับ
ทุกเสาร์อาทิตย์ก็จะไปอยู่ที่โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยนครปฐมพระตำหนักสวนกุหลาบมัธยม
ครับ อืม อืม
ทีนี้เขาก็มีการประกวดอังกะลุงค่ะคุณก็ไปปรับวงอังกะลุง
ครับ อืม
ก็เห็นเด็กๆเนี่ยแต่ละคนแต่ละบ้านจะมีตั้งแต่มหนึ่งถึงมหกเลยแล้วก็
ครับครับ
เขาก็จะถืออังกะลุงที่ที่เราจะต้องปรับวงเขาเพลงนั้นก็คือเป็นเพลงโหมโรงคลื่นกระทบฝั่ง
ใช่ ครับ
คุณก็ได้แรงบันดาลใจว่าอืมขณะที่เด็กๆอ่ะเขาถือเสียงบางคนก็ถือถือกระบอกเล็กบางคนก็ถือกระบอกใหญ่
ใช่ใช่
แต่อังกะลุงทุกตัวที่เขาถือเนี่ยนะเขาจะเรียกว่าตับมันก็จะอยู่ในรางในรางมันจะเกิดการเขย่าเขาก็มีความพยายามมือข้างขวาก็จะถือเสียงหนึ่งมือข้างซ้ายก็จะถือเสียงหนึ่ง
ครับ ใช่ ครับ
หนึ่งหนึ่งเสียงที่เขาถือก็คือเหมือนกับการทำหน้าที่ถ้าถ้าเด็กคนไหนลืมหรือว่าคนไหนเขาลืมเขย่าเสียงนั้นก็จะหายไป
อืม ใช่
คืออันเนี้ยก็คือหน้าที่แล้วความสำสำคัญของของการมีเสียงการมีสิทธิ์แล้วก็การใช้เสียงคุณก็จะเชื่อมโยงว่าอืมในวงอังกะลุงของเราอะไม่มีการแบ่งชนชั้นทุกคนมีมีสิ่งที่เขาถือเหมือนกันแล้วทุกคนต้องทำหน้าที่
อืม ครับ
ทีนี้เราอะใช้ดนตรีอะมาเชื่อมโยงเชื่อมโยงในบทเพลงของเราโดยที่มีคุณเป็นคุณครูคอยคอยกำกับ
ครับ
ทุกคนต้องสามัคคีกันถึงแม้จะเป็นมีความแตกต่างทางเพศ
อืม ครับ
ทางระดับชั้นที่เขาเรียนบ้านหรือว่าระดับสถานะแต่เราจะลืมทุกอย่างเพราะว่าเราจะอยู่ในวงดนตรีเราต้องกลมเกลียวกันเราต้องมีความศรัทธาเชื่อมั่นว่าเมื่อคนนี้ถือเสียงนี้หน้าที่ต่อไปของคุณคุณจะต้องต่อเนื่องกันเราจะมีกฎในการเล่นก็คือทุกคนอย่าขาดหายในหน้าที่คุณก็เลยเขียนว่ากำหนดกฎบรรเลงเพลงง่ายๆทุกคนอย่าขาดหายในหน้าที่
อืม
เมื่อเขย่าเสียงยาวๆพอดีเขย่าสั้นๆนี้มีกรอบเกณฑ์ทีนี้ทุกคนมีสิทธิ์แต่ทุกคนก็อยู่ในภายใต้กรอบและเกณฑ์
อืม
ของเราเหมือนกันมันก็เข้ากับระบอบประชาธิปไตยเหมือนเรา
อืม อือฮึอ้อ
แล้วคุณก็เลยเขียนว่าโดเรมีฟาซอลลาทีโดกระบอกเล็กกระบอกโตเราร่วมเล่นทั้งสิบเสียงสร้างให้ไม่ซ่อนเร้นความสำคัญชัดเจนทุกคราวคราวนะคะ
อืม
แล้วคุณก็เลยมามองในมุมว่าในฐานะที่เราเป็นเป็นประชาชนที่อยู่ในระบอบการปกครองประชาธิปไตยเนี่ย
ครับ
มันเชื่อมโยงกับหลักประชาธิปไตยอย่างไรคุณก็เลยเขียนว่าทุกๆความเสมอภาคจากดนตรีเปลี่ยนวิถีเสียงไม้ไผ่ในวันหน้า
อืม
เป็นหนึ่งเสียงที่ครอบครองของประชาเป็นสิทธิ์ที่ไม่ต้องคว้าจากใครๆเสียงเขย่าสั้นยาวคราวคิดนึกใช่รู้สึกต้องเหตุผลชนรุ่นใหม่อังกะลุงชีวิตข้อคิดใจ หลักประชาธิปไตยต้องใช้จริงใช่ ก็เลยได้แรงบันดาลใจจากอันนั้นมามาเขียนบทกวี
อืม ครับ อีกสักชิ้นหนึ่งอาจารย์ เพราะว่าติดใจอยู่ อยากบันทึกเอาไว้ด้วย แล้วก็อยากให้ท่านผู้ฟังเนี่ยได้ไปอ่านด้วยนะครับ ก็คือพระอาทิตย์ชิงดวง มันมีความเพราะ ถ้าในตัวดนตรีก็เพราะนะ แล้วก็ถ้ามาเป็นบทกวีเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง อยากให้อาจารย์เล่าให้ฟังนิดหนึ่งครับ
จริงๆแล้วครับ เพลงพระอาทิตย์ชิงดวงเนี่ย คือชื่อของมันก็ไม่ไม่ค่อยจะเหมือนใคร แล้วก็
ใช่
เป็นเพลงที่เป็นเพลงหนึ่ง เป็นเพลงไทยเดิม เพลงหนึ่งที่คุณชอบมาก คุณก็เลยอยากได้เอาชื่อเนี้ยมาเป็นชื่อบทกวีแต่เราอ่ะจะลืมเนื้อความที่เคยเป็นเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ครับ ใช่ๆๆครับ
ออกไปคุณก็จะมาตีความตัวบทใหม่
อืม
นะคะคุณเอาคำว่าพระอาทิตย์ชิงดวงมาใช้ในบริบทของคุณ
ครับ
มีตัวบทของคุณเกี่ยวกับท้องฟ้ายามค่ำคืนเกี่ยวกับสีทุ่งใต้
ครับ
เกี่ยวกับดาวตก เกี่ยวกับความหม่นเศร้า
อืม
ความมืดมนในยามค่ำคืน
ครับ
เป็นการใช้สัญลักษณ์แทนแทนผู้ประท้วงทีนี้สัญญาที่คุณซ่อนเอาไว้อะมันอาจต้องขบคิดอย่างลึกซึ้ง คุณก็เลยไม่แน่ใจว่าอืม มันอาจจะลึกซึ้งมากไปจนที่คนอื่น ผู้อ่านผู้อ่านก็จะเข้าถึงได้ยากหรือเปล่า แต่มันเป็นความหมุนเศร้าในช่วงนั้นมีการประท้วงเยอะมากค่ะอาจารย์
ใช่ ๆ
ก็เลยคิดว่า อืม มันมีกลุ่มผู้ชุมนุมทั้งทั้งอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ทั้งสองฝ่าย แล้วก็เราเราถือว่าเราเป็นผู้บันทึกประวัติศาสตร์เนอะแล้วก็เราก็คิดว่า
ครับ ใช่ครับ
อืม สิ่งที่สิ่งที่มันแบบว่ามันมันเป็นสิ่งที่เราไม่อยากจะเจอเนี่ย อาจจะผ่านไป
ครับ
เพราะว่าในยามค่ำคืนที่มีดาวตกมีการสูญเสียก็จะเกิดยามเช้า
อืม
ยามเช้าที่จะขึ้นมาเพื่อเป็นฟ้าใหม่ให้ให้ความหวังกับเรา
อืมอืม อืม ผมชอบนะครับอาจารย์ครับ เอ๊ะ แล้วอาจารย์จะพิมพ์อีกไหมเนี่ย หรือว่าตอนนี้กำลังเขียนงานอะไรอยู่หรือเปล่า
ก็มีก็มีเขียนแต่ยังไม่ถูกใจค่ะมี
ครับ
มีมีงานอีกชิ้นหนึ่งคือเก็บเอาไว้แต่ยังไม่ถูกใจเพราะว่าบทยังยังไม่หนักแน่นพอเพราะว่าพอพอทำพอทำอันนี้แล้วสิ่งที่เราเคยเก็บเอาไว้เราคิดว่ามันอ่อนไปเลยแล้วก็
อา อืม
เป็นความรู้สึกมากกว่าการสะเทือนอารมณ์สังคมมันอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับปัจเจกมากไปคุณก็เลยวางไว้ก่อนแล้วก็เขียนสิ่งอื่นๆเพิ่มขึ้นมาแต่ตอนนี้ก็กำลังเหมือนเหมือนยังกระจัดกระจายอยู่ยังไม่ยังไม่ได้เอามารวมกันเสียทีเดียวค่ะแต่ก็จะมีจะมีไหมก็จะมีแต่ยังบอกไม่ได้ว่าเมื่อไหร่เพราะว่าเล่มเนี้ยก็ใช้เวลาประมาณสี่ปีถึงจะได้เล่มนึง
ครับ อือฮึๆ ครับผม อืม ครับ คือบ่มให้มันจนเต็มที่อะเนาะ แล้วเราค่อย เอ่อ เผยแพร่ออกมา ระหว่างนี้เราก็ขัดเกลาไป หรือว่าเขียนสะสมไปเรื่อยๆ รออ่านนะครับอาจารย์ครับ รออ่านเล่มต่อๆไปนะครับ อ่ะ ไหนๆก็มาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย ท่านผู้ฟังอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าอาจารย์นฤทัยหรืออาจารย์กุลของเราเนี่ยมีการจัดทำที่เรียกว่าการอ่านบทกวีออนไลน์นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากครับ เพราะว่าเราอาจจะเคยได้ยินการอ่านบทกวี เคยเห็นการอ่านบทกวี ในหลายๆที่นะครับที่เป็นสถานที่จริง แต่คราวนี้เนี่ยก็แน่นอนครับในช่วงภาวะแบบนี้การรวมตัวก็ยากนะ แล้วก็เทคโนโลยีการสื่อสารเนี่ยช่วยทำให้คนที่อยู่ไกลๆ ซึ่งปกติในการอ่านบทกวีถ้ามารวมตัวกันเนี่ยคนที่อยู่ทางเหนือบ้างทางใต้บ้างก็ต้องนั่งรถมานะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะ แต่คราวนี้พอเราใช้เทคโนโลยีการสื่อสารเนี่ยมันทำให้คนที่อยู่ห่างไกลก็ใกล้ชิดกันมากขึ้น แล้วก็สะดวกนะครับ อยากให้อาจารย์เล่าให้ฟังนิดนึงครับว่าที่มาที่ไปของการอ่านบทกวีออนไลน์เป็นยังไงครับ
กิจกรรมนี้ได้แรงบันดาลใจจากรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ตีสินบุญขจรค่ะซึ่งอ่าซึ่งตอนนี้กุลกุลได้เรียนระดับปริญญาเอกที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ
ครับ ครับ
พอกุลมีความชอบมีความหลงใหลเลยทีเดียวในเรื่องเกี่ยวกับกวีนิพนธ์กุลก็อยากจะทำวิทยานิพนธ์เกี่ยวกับกวีนิพนธ์
ครับ
อาจารย์ก็อืมให้ความคิดริเริ่มให้แรงบันดาลใจว่าอืมตอนนี้ไม่มีใครทำแบบนี้นะทำไมไม่ลองจับมันดูสิอ่ะกุลก็เลยแบบเอาเลยค่ะคือคือแบบตอนนั้นช่วงนั้นช่วงนั้นเหงาด้วยเนื่องจากให้ลูกไปอยู่อีกบ้านนึงเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ไม่ให้มาเล่นกับเด็กๆแถวบ้านที่คุณต้องดูแลคุณยาย
ใช่ อืม อา ครับผม ครับ
ก็เลยเหงาตอนกลางคืนเกิดภาวะซึมเศร้าร้องไห้คิดถึงลูกก็เลยมีพอมีอะไรทำเราก็เราก็ได้โฟกัสในเรื่องในเรื่องกิจกรรมนี้ก็เลยรู้สึกสนุกกิจกรรมการอ่านบทกวีเนี้ยเป็นกิจกรรมที่เป็นส่วนหนึ่งของการเก็บข้อมูลค่ะเพื่อศึกษาสถานะ
อืม อืม ครับ ครับ อืมอืม
กวีนิพนธ์ไทยร่วมสมัยในยุคดิจิทัลเพื่อศึกษาการดำรงอยู่การสืบทอดและก็การปรับตัวอันนี้ก็คือที่สิ่งที่แบบอาจารย์ท่านก็แนะนำแล้วคุณก็เลยแบบได้แรงบันดาลใจก็นำมาสานต่อทันทีเลย
ครับ ครับ
ก็เลยคิดว่าการอ่านบทกวีออนไลน์เนี่ยก็เลยถือว่าถือว่ามันเป็นช่องทางใหม่ในการเผยแพร่
ครับ
คนที่ไม่เคยอ่านบทกวีเลยเขาก็พอได้ฟังเขาก็น่าจะสนใจ
อืม
มันถือว่าเป็นการเสพแล้วก็การสืบทอดเพื่อให้กวีนิพนธ์เนี่ยได้ออกสู่สาธารณะในช่องทางออนไลน์แล้วก็ซึ่งซึ่งคุณคิดว่าเนี่ยช่องทางเนี้ยเป็นช่องทางที่น่าสนใจมันสอดคล้องกับยุคสมัยของเราที่กำลังเปลี่ยนไปเป็นอย่างมากพอเรามาทำเนี่ยเราก็มองเห็นแล้วค่ะว่าเฮ้ยช่องทางอันนี้นะมันทำให้ช่องว่างระหว่างกวีเนี่ยที่เคยเขียนอ่านแล้วก็คนอ่านต้องมาซื้ออ่านเนี่ย
ครับ อืม ครับ
มันมันทำให้ช่องว่างตรงนี้แคบลงผู้เขียนคือกวีแล้วก็ผู้ผู้ฟังผู้เสพหรือผู้ที่อ่านเนี่ยก็สามารถเข้ามามีปฏิสัมพันธ์ได้อย่างใกล้ชิดคือเขาบอกว่าสามารถเข้ามาแล้วเห็นกวีเลยกวีคนนี้นี่เองที่เขาเคยอ่านอะไรอย่างเงี้ยคือเข้ามาเข้ามาในช่องทาง
ครับ อืม อ๋อ เออ ๆ เรวัตหน้าตาแบบนี้ คุณศักดิ์สิริหน้าตาแบบนี้ อะไรอย่างงี้ใช่ไหม เอ
ใช่
อ
อ๋อนี่เองที่เราเคยอ่านเขาที่เราเคย
ๆ อืมอืม
ที่เราเคยติดตามผลงานของเขาในในบท่เรียนในบทเรียนมัธยมอ๋อนี่ไงมือนั้นสีขาวนี่ไงมาก้านกล้วยอะไรอย่างเงี้ยคือบางคนก็ได้อารมณ์แบบนั้นคือทีเนี้ยก็มันก็ยังช่วยเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดระหว่างระหว่างคนแต่งแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดระหว่างผู้อ่านแล้วก็นักวิจารณ์แล้วก็นักวิชาการวรรณกรรมทั่วไปด้วยมันก็คุณก็เลยคิดว่ามันอาจจะเป็นทางเลือกใหม่ในการสืบทอด
ใชๆ ๆ ครับ ครับผม ครับ อืม จริงครับ
วัฒนธรรมทางวรรณศิลป์
จริง
ในกวีนิพนธ์ยุคดิจิตอลอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันน่าจะเป็นประโยชน์มากๆในการสืบทอดของเราสู่สู่รุ่นต่อไปเพื่อให้กวีของเรายังคงอยู่ค่ะ
อืม ครับครับ ครับ แล้วอาจารย์กุล เอ่อ เผยแพร่ทางไหนบ้างครับ
ตอนนี้นะคะก็จัดใน Google Meet ค่ะ คือในในในหน้าในหน้าเพจ The สามร้อยหกสิบห้า Day ของคุณสุชาติชุลี
ครับ
นะคะ แล้วก็แล้วก็จะแชร์จะแชร์ไปที่กลุ่มต่างๆ ตรงนี้คุณต้องขอบคุณเพื่อนๆ แล้วก็อาจารย์ทุกท่านเลยที่กรุณามาเป็นส่วนร่วมนะคะ ในการในการแบบว่าเหมือนเหมือนงานทดลองเนาะ
ครับ
แล้วก็มีเพื่อนมีกลุ่มเพื่อนเนี่ยคอยติดต่อให้ไม่ว่าจะเป็นคุณสุรสารณหนองคายคุณอมรศักดิ์ศรีสุขกลาง
อืม ครับ
แล้วก็คุณสุชาติชูลีเนี่ยก็จะคอยช่วยช่วยเรื่องแบบว่าแชร์เพจแชร์ไปเรื่อยๆ
อืม ครับ
แล้วก็คนอื่นพอเห็นเขาก็แชร์ไปเรื่อยๆ
อืม
คุณยังไม่แน่ใจว่าตอนนี้มันเผยแพร่แล้วก็คนรู้เท่าไหร่แล้ว แต่ก็คือก็อยากจะให้เข้ามาลองฟังก่อนนะคะ
อืมอืม
พอถ้าสมมติว่าลองฟังแล้วเราก็อยากจะเป็นเป็นเป็นคนที่ติดตามผลงานของกวีสักคนหนึ่งที่เราไปฟังเขาก็ได้ซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นแห่งการอ่าน
ครับ ครับ ครับ
คือเราฟังแล้วเราก็อยากอยากรู้เพิ่มขึ้น อยากซึมซับเพิ่มขึ้น
อืม อืม
บางคนเคยอ่าน
ครับ
บางคนเคยก็จะได้ความรู้สึกอย่างหนึ่งเนาะ แต่พอมาฟังกวีที่เขาเขียนเนี่ย
ใช่ๆครับ
เขียนเลยมาอ่านให้เราฟังเอง
อืม อืม
มันก็จะได้อารมณ์อีกอารมณ์หนึ่ง
ใช่ครับ
อันนี้ก็จะเป็นอีกทางหนึ่ง แต่อีกทางหนึ่งคนที่ไม่เคยอ่านผลงานเลยมาฟังแล้วอาจจะแบบไปกระทบใจหรือว่ามันเชื่อมโยงกับเราในขณะนั้น
อืม
เขาก็อาจจะทำให้เขาฟังแล้วเขาอยากจะไปติดตามซื้ออ่านหรือว่าเขาอาจจะแบบว่าอยากจะลองเริ่มอ่านกวีนิพนธ์ขึ้นก็ได้
ครับ อืมอืม
เพราะคุณคุณก็มีความหวังไว้ว่าคุณอยากจะทำเวทีเล็กๆเนี่ยสร้างนักอ่านกวีนิพนธ์ให้มากขึ้น คือคุณมองว่ากวีนิพนธ์เนี่ยหนึ่งคนสร้างกวีนิพนธ์เนี่ยก็หวังที่จะมีนักอ่าน แต่ส่วนใหญ่นักอ่านเนี่ยเขาก็จะไปอ่านเรื่องสั้นนวนิยาย
ใช่ ครับ ครับ
ซึ่งทำให้เวลาเขาผลิตผลงานมาผู้อ่านน้อยยอดขายน้อย เขาก็แบบอาจจะเสียกำลังใจ เพราะถ้าสมมติว่าเราอ่ะมีคนอ่านเยอะ
ครับ
และมีคนสนใจเยอะ นอกจากกวีนิพนธ์จะอยู่ได้ละ
ครับ
เราจะมีคนสืบสานฉันทลักษณ์หรือว่ากลอนเปล่าก็ได้นะคะ
อืมอืม
ไม่ว่าทั้งฉันทลักษณ์ทั้งกลอนเปล่าเนี่ย ก็มีคนที่จะสืบสานหรือว่ามีชุดความคิดใหม่เกิดขึ้นละ
อืม
กวีก็สามารถได้ขายได้ขายงานของเขาแล้วก็มีกำลังใจมากขึ้นมันก็จะเชื่อมโยงกันเป็นวงจรค่ะอาจารย์
ครับ ใช่ ใช่ครับ
คุณก็เลยมองว่าอันนี้มันน่าจะเป็นตัวช่วยเป็นหนทางหนึ่งที่จะช่วยให้ให้กวีนิพนธ์เข้าถึงผู้อ่านได้อีกทางหนึ่งค่ะ
ถือ ใช่ครับ โอเค อาจารย์ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงช่วงท้ายแล้ว อาจารย์อยากจะฝากอะไรถึงผู้อ่านอีกไหมครับ
จะฝากถึงผู้อ่านทุกท่านหรือว่าคนที่ยังท่านที่ยังไม่เคยอ่านบทกวีเลย กวีนิพนธ์อ่ะจริงๆแล้วไม่ใช่ไม่ใช่สิ่งที่อ่านยาก
อืม
นะคะ มันก็คือชุดถ้อยคำชุดความคิด
ครับ
เหมือนกับเรื่องสั้นหรือนวนิยายเพียงแต่กวีนิพนธ์เนี่ย เป็นงานวรรณกรรมที่ทำให้ผู้อ่านอย่างที่คุณนพรประชากุลเคยกล่าวไว้ว่า
ครับ
กวีนิพนธ์เนี่ยเป็นงานวรรณกรรมที่ทำให้ผู้อ่านเนี่ยค่ะได้ได้เพ่งพินิจไปถึงเนื้อความไปถึงแต่ละจุดที่เรียงรายไปด้วยจินตนาการอย่างช่ำช้า
ครับ ครับ
ภาษากวีเนี่ยจะชักนำเราไปสัมผัสคุณค่าอันแฝงเร้นที่ที่มีอยู่เล็กน้อยที่บางคนอาจมองข้ามไปโดย
อืม
เอาชุดถ้อยคำนี้มาประกอบสร้างเป็นจินตภาพ
อื้อฮือ
ทำให้
ครับ
เราเห็นภาพมากกว่าภาพ
ครับ
มันทำให้เราเกิดความอารมณ์และความรู้สึกทีนี้คุณก็อยากให้หลายๆท่านนะคะได้ลองมาอ่านบทกวีหรือว่าอย่างน้อยเลยลองมาฟังกวีนิพนธ์ออนไลน์ดูอาจจะเป็นการเปิดกว้างทางทางอารมณ์ทำให้อยากจะเข้าไปสัมผัสกวีนิพนธ์มากขึ้นแล้วก็เกิดความหลงไหลในบทกวีเหมือนที่คุณเป็นก็ได้ค่ะเพราะว่าคุณก็เกิดจากการคือคุณเป็นนักอ่านมาก่อน
ใช่ ครับ อืม
อ่านกวีนิพนธ์จนหลงไหลมากจนกลายเป็นคนเขียนแล้วก็ได้เริ่มเขียนในในวันหนึ่งซึ่งซึ่งสิ่งสำคัญคือการอ่านอยากฝากไว้เลยคือการอ่านค่ะ
อืม ครับ ครับ วันนี้เราคุยกับอาจารย์ณฤทัยมาพอสมควรครับ เราก็ใช้เวลาและก็เชื่อว่าทุกๆนาทีที่ผ่านไปเนี่ยเป็นประโยชน์แก่ผู้ฟังทั้งสิ้นนะครับ โอกาสนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ณฤทัย พลอยหิรัญนะครับ หรืออาจารย์คุณที่ให้เกียรติกับเรานะครับ ให้เวลากับเรามาพูดคุยกันนะ เราจะรออ่านงานชิ้นต่อๆไปของอาจารย์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ขอให้อาจารย์แข็งแรงแข็งแรงมากขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะขอให้อาจารย์รักษาสุขภาพแล้วก็มีร่างกายแข็งแรงเช่นกันนะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ครับผม ครับอาจารย์ ขอบพระคุณมากๆครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ที่ท่านได้ฟังจบลงไปเป็นรายการ Shine A Light podcast แสงส่องวรรณกรรม อำนวยการผลิตโดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย ชัยจักรทวยุทธานนท์บันทึกเสียงและดำเนินรายการ โดยมีคณิษฐาวชิราภรณ์พฤกษ์และฉัตรชัยคุ้มอนุวงศ์เป็นผู้ประสานงาน สำหรับท่านผู้ฟังที่มีความประสงค์จะสนับสนุนกิจการของสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า หก ห้า หรือที่อีเมล writer at soul center at gmail dot com ตามที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอในขณะนี้ กลับมาพบกับรายการ Shine A Light podcast แสงส่องวรรณกรรมได้ใหม่ในตอนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ